สตอรี่เรื่องราวที่มาที่ไปนะครับถามว่าทำไมผมถึงจะต้องมาตะกรุดโทนท่านโดดเด่นยังไงท่านเก่งขนาด อิสลาม ยังให้ความเคารพนับถือ แม้แต่หลวงพ่อชำนาญนะครับวัดชินวรารามนี้เพิ่งปัจจุบันเนี่ยให้ความเคารพพระหลวงพ่อนะครับพระอาจารย์พรมากนะครับมีงานพุทธาภิเษกด้วยกันเนี่ยจะไปพุทธาภิเษกด้วยกัน
เป็นเณรก่อน เป็นเณรได้ทัก2-3 ปีใช่บวชอยู่ธรรมยุต
อ๋อไปบวชธรรมยุทธ์มา3 ปี
ใช่บวชอยู่วัดสุวรรณจินดาราม
อ๋อ
ไปอยู่เดิน ธุดงค์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าสุมาอี้ในรายการนักบุญพเนจรนะครับวันนี้นะครับผมจะพาแฟนเพจของช่องจ้าสุมาอี้นะครับมาเจอกับพระเกจิหนุ่มอีกองค์หนึ่งของจังหวัดปทุมธานีนะครับเจ้าของสมญานามนะครับพระเก่งไม่จำเป็นต้องแก่ถ้าหากว่า ใครนะครับมาในจังหวัดปทุมธานีนะครับจะเห็นสติกเกอร์หลังรถที่ติดคำว่าตะกรุดโทนนะครับทุกคนจะต้องหาว่าเอ๊ะเป็นสติกเกอร์ของที่ไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาหากับเจ้าตำรับตะกรุดโทนอลือลั่นแห่งทุ่ง ลาดหลุมแก้ว พระเกจิหนุ่มรูปนี้นะครับเป็นทายาทของหลวงพ่อเยื้อน นะครับนอกจาก สตอรี่เรื่องราวที่มาที่ไปนะครับถามว่าทำไมผมถึงจะต้องมาตะกรุดโทนท่านโดดเด่นยังไงท่านเก่งขนาด อิสลาม ยังให้ความเคารพนับถืออันนี้ผมจะเป็นกระแสดราม่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับการที่พูดถึงต่างศาสนาแต่ต้องบอกว่าคนต่างศาสนายังนับถือนะครับนับถือในปฏิปทาและก็ ข้อวัดปฏิบัติของพระอาจารย์รูปนี้นะครับไม่ใช่บอกว่ามาเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวจะเป็นคำพูดที่อาจจะทำให้เกิดการ โต้แย้ง แล้วก็ทะเลาะอะไรเขาเรียกนะกระแสดราม่ากันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปพบกับท่านครับ พระอาจารย์พรวัดจันทารามหรือวัดท่าข้ามแห่งจังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วยอดพระเกจิหนุ่มอาคมขลังอีกรูปหนึ่งของจังหวัดปทุมธานี เจ้าของวลีเด็ดเลยนะครับ พระเก่งไม่จำเป็นต้องแก่อีกหนึ่งรูปของปทุมธานีนะครับเดี๋ยวไปตามไปรับชมกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์พรแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปรู้จักประวัติของหลวงพ่อนะครับ มารู้จักประวัติของทางวัดก่อนวัดนี้มีตำนานมา ที่น่าสนใจคือชื่อว่า วัดท่าข้ามนะครับเดี๋ยวเราไป อดีตก่อนหลวงพ่อพระอาจารย์พรก็มีหลวงพ่อเยื้อนนะครับซึ่งเป็นเกจิที่ชาวมุสลิมเนี่ยก็ยังให้ความเคารพนับถือนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันตั้งแต่อดีตกันก่อนเลยนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับผมวันนี้ก็มาขอเมตตาหลวงพ่อหน่อยรู้จักกับหลวงพ่อมานานแล้วครับแต่ว่า
ครับ
ไม่เคยได้ทราบประวัติในกลุ่มของหลวงพ่อ แม้กระทั่งลูกศิษย์เนี่ยก็ยังไม่รู้ประวัติเลยว่าหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์ใครนู่นนี่นั่นแต่รู้อย่างเดียวเลยครับว่าถ้ามาเจอหลวงพ่อต้องขอบูชาตะกรุดหลวงพ่อนะครับทุกคนจะรู้กันหมดแม้กระทั่งพระ ราชาคณะนะครับยังขอตะกรุดหลวงพ่อเลยมีภาพยืนยันอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปนะครับหลวงพ่อครับที่มาที่ไปทำไมถึงชื่อวัดท่าข้ามครับสมัยก่อนเนี่ย
วัดท่าข้ามเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น ทางข้ามของ พวกวิชาชีพคือ
แถว
ขโมย
แถวเนี้ยเหรอครับ
ใช่เพราะจะ ไปลักคงลักควายมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาข้ามที่นี่ที่เดียว
ข้ามอะไรครับข้ามคลองเนี่ยเหรอ
ข้ามคลอง
คลองเล็กๆ
คลองบางเตยนี่
อ๋อข้ามคลองบางเตย
นั่นแหละเลยเขาขนานนามให้เป็นวัดท่าข้าม
อ๋อ
แล้วมารุ่นอาจารย์เยื้อนเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะมาเปลี่ยนเป็นชื่อของ เจ้าของที่วัดที่ยกที่ให้วัดเนี่ยเป็น
อืม
ผู้หญิงที่เป็น หม่อมจันทร์
อื
ก็เลยเป็นวัดจันทาราม
ม อ๋อเป็นหม่อมราชวงศ์อะไรอย่างนี้เลย
ใช่เป็น เมื่อก่อนเนี้ยเขาเป็น เมียผู้ว่า
อ๋อ
ก็คือเป็นหม่อม ท่านวิชิตชลชัย
อืม
นามสกุลชลชัย
ครับ
นั่นนะที่ ลูกชายเขาเป็นสวที่ยกพื้นที่นี้ให้วัดทั้งหมด โดย
วัดนี้สร้างมานานยังครับหลวงพ่อ
สร้างพ.ศ. 2367
โอ้2300 ก็
ก่อตั้ง
ต้นรัตนโกสินทร์
รัชกาลที่2ที่3
อืม
ประมาณนี้
ยุคสมัยนั้นเลยอดีตคือชื่อวัดท่าข้ามก่อนหรือว่า
ใช่วัดท่าข้ามเลย
มาเรื่อยมาจนมาหลวงพ่อเยือนนี่เจ้าวาดมากี่รูปแล้วหลวงพ่อ
ใช่ มา 6 รูป
รวมหลวงพ่อโอ้ก็แต่ละองค์ก็แสดงว่าเป็นกันนานเลยนะเนี่ย
ใช่ ไม่นานเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่2300กว่าเนี่ย
มันเป็นรักษาการกันได้แค่หน่อยหน่อยเดียวปีต่อปี
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามีอาถรรพ์นะเนี่ย
นั่น ใช่เพราะมันอยู่ในดงอิสลามเลยนะ
อ่าใช่ครับเพราะด้านหลังนี้ก็จะเป็นอิสลามมุสลิม
อิสลามข้างนี้ก็เป็นอิสลาม
อืม
เหมือนวัดอยู่กลางหมู่บ้านคนมันไม่มี
ครับ
หมู่บ้านอิสลามมันอยู่ล้อมวัด
ใช่ครับขนาดบ้านชาวพุทธก็ยังไกลอยู่นะพ่อ
อยู่ไกล อยู่คลองควายบ้างอยู่คูขวางไทยอะไรอย่างเงี้ย
ครับเพราะตรงนี้จะเป็นอิสลามล้อมสมัยก่อนตรงนี้มันก็ต้องไม่มีสะพานนะพ่อเน่าไม่มีสะพาน
ไม่มีไม่มีใช่มันจะเป็นทศอันเนี้ยมันเป็นทศที่
อ่า กันน้ำ
กันน้ำเวลาเรือจะข้ามอะไรเนี่ยมันเมื่อก่อนใช้เรือใช่ป่ะมาจากวัดบางเตยกลางวัดเปิ้งอ่ะ
ครับ อืมครับ
แม่น้ำมานี่ก็คือ มันมีสแลก ที่เอาเรือขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ แล้วสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อการ เขาเรียกอะไรบิณฑบาตเลี้ยงชีพอะ
ต้องเรือไปเรือ
เรือมาแล้วอิสลาม
ก็ต้องข้ามเดินผ่านอีบ้านอิสลามไป
อิสลาม อ๋อ
ใช่เพราะ
เพราะว่าเลยอิสลามไปมันก็เป็นคลองคูบางหลวงใช่ไหมมันก็จะเป็นดง่พุทธนะแต่ก็มีอิสลามอยู่
ใช เพราะอันเนี้ยมันเป็นคูบางหลวงอยู่แล้วตำบลคูบางหลวงอยู่แล้วแต่นี้ว่าคูฝางไทยอย่างเงี้ยมันก็ต้องผ่าน
ครับ อ่าฮะ
คลองอิสลามต้องไปเดินผ่านบ้านอิสลามไป
ครับ แล้วถามหน่อยหลวงพ่อ ก่อนหนึ่งซึ่งผมมาอยู่ย่านเนี้ยเคยได้ยินมาสมัยก่อนนะว่าอิสลามแถวเนี้ยเขาก็ให้ความช่วยเหลือทางวัดอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ก็มีความช่วยเหลืออยู่บ้าง
อ่าฮะเขาก็ให้ไม่ได้เป็นการต่อต้านนะ
ไม่มีต่อต้าน
เพราะว่าผมไม่เคยได้ยินว่าตอนสมัยก่อนหลวงพ่อเยื้อนเนี่ยมรณภาพอิสลามก็ยังมา
ใช่ มาช่วยมาอะไรที่เมื่อก่อนเนี่ยมีอิสลามอยู่ติดกับวัดอย่างเงี้ยเขาก็
ครับ
กลางค่ำกลางคืนก็จะมากินน้ำชาคุยนอนคุยกับอาจารย์เยือนอยู่
อืม
ยังมีอยู่
ครับอ๋อ
พวกโต๊ะอิหมัมอะไรเนี่ยก็ยังมานั่นอยู่
อืม ก็เห็นในยุคหลวงพ่อก็เห็นนะอิสลามก็มานะ
ก็มีอยู่บ้าง
ครับเพราะว่าได้ข่าวว่าตอนที่ลงการเมืองเนี่ยอิสลามหลวงพ่อก็สนับสนุนอิสลามไปเป็นกำนันนายกอะไร
ใช่เป็นอปทเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ก็มี
เดี๋ยวค่อยไปพูดนะครับว่าผมกว่าได้ข่าวว่าไอ้ที่ไปมาเป็นเนี่ยหลวงพ่อทำพิธีให้ด้วยนะถึงไปเป็นได้ตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องตอนนั้นดีกว่าครับแล้วอดีตเจ้าวาดนี่มา6รูปเนี่ยหลวงพ่อพอจำชื่อได้ไหมครับ
จำชื่อ
คือเอาง่ายๆก็คือที่หลวงพ่อมาอยู่กันดีอยู่หลวงพ่อกับหลวงพ่อเยื้อนเลยใช่ไหม
ก็มีอาจารย์ของอาจารย์เยื้อน ก่อนองค์ที่น่าจะชื่อได้อะนะ
อืม ครับ
ชื่อแรกๆองค์แรกน่าจะอธิการแจ่ม
อืม
แล้วก็อธิการสะอาด แล้วก็เนี่ยที่จะจำชื่อได้
ครับ
แล้วก็มามี อาจารย์แป้น พระสมุแป้น
ครับ
ที่จะเป็น มีพรรษาเยอะหน่อย
อืม
แล้วก็มาต่อมาก็คืออาจารย์เยือน
อ๋อ
อาจารย์เยือนก็48 พรรษา
ถือว่าการพรรษายาวนานเลยนะ
ใช่ที่ก็ครองพรรษายาวนานแล้วก็มาถึงรุ่นผม
แล้วหลวงพ่อเยื้อนเนี่ยมีฐานะการปกครองอะไรไหมเป็นเจ้าคณะอะไรหรือเปล่าครับหลวงพ่อไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
เป็นเจ้าอาวาสธรรมดาเลย
เจ้าวาดธรรมดา
อืมแล้วหลวงพ่อเยื้อนเนี่ย ท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาใครหลวงพ่อ เป็น
อาจารย์เยื้อนเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทียนกับหลวงปู่โป่ง
หลวงพ่อโป่งวัดขุนทิพย์
วัดขุนทิพย์
อ๋อแล้วก็หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เลย
วัดโบสถ์
48 พรรษาเป็นเจ้าอาวาส
ใช่
นี่คือหลวงพ่อเยื้อนท่านได้เล่าให้ฟังเลยใช่ไหม
ใช่ก็ ผมก็
คือหลวงพ่อก็เลยได้ศึกษากับหลวงพ่อเยื้อนนี่เลย
ใช่ผมได้บวชกับท่านเนี่ย
เพราะว่าสมัยก่อนผมก็เคยได้ยินว่าท่านน่ะเข้มขลังว่าอิสลามยังเคารพนับถือแต่ว่าท่านน่ะไม่ได้ คนไม่ได้รู้จักท่านเยอะมาก
ไม่รู้จักครับเพราะท่านจะไม่ค่อยได้นั่นนะแต่
ไม่รู้จักนะ
ท่านจะนั่นทางกรุงเทพมากกว่าเพราะท่านสนิทกับหลวงพ่อวัดอรุณ
อ๋อ
พระธรรมสิริชัย
ครับ
เพราะพระธรรมสิริชัยคือเป็นลูกเป็นหลานหลวงปู่เทียน
หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เนี่ยนะครับ
วัดโบสถ์ นั่นแหละท่านจะสนิทกัน
ก็แสดงว่าหลวงพ่อเยื้อนนี่เป็นถือว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิเลยนะครับ
ใช่
ครับเพราะสมัยนั้นจะมีหลวงพ่อละมูลวัดเสด็จปทุมอีกองค์หนึ่งนะ พวกนี้เขาก็คือจะรุ่นราวคราวเดียวกันเลยครับ
พอมันจะอยู่รุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยเพราะวัดเสด็จนี่วัดบ่อเงินนี่
ครับ
นั่นแหละจ้ะ
จะมีชื่อหลวงพ่ออะไรตัวผอมๆอยู่วัดบ่อเงินหรือบ่อทองนะองค์หนึ่ง
วัดหลวงพ่อละมูล
บ่อเงินหรือบ่อทองเนี่ย
วัดบ่อเงิน
แล้วบ่อทองอีกองค์หนึ่งชื่อหลวงพ่ออะไรนะ ผอมๆผมจำไม่ได้เลย เคยเสกตะกรุดอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยเห็นอยู่วัดบ่อทองชื่อหลวงพ่อเขียนหลวงพ่ออะไรนะ
อาจารย์เขียนก็วัดบ่อเงิน
ใช่ไหมหลวงพ่อเขียนบ่อเงินผอมๆนั่นเอาหลวงพ่อเขียนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
นั่นนะที่ว่ารุ่นน้องหลวงพ่อหอมเมืองเตยกลางหน่อยนะ
ใช่ใช่
หลวงพ่อเขียนใช่ไหมบ่อเงิน
อาจารย์เขียน เพราะอาจารย์เขียนก็คือแกไม่ได้เป็นเจ้าวาด
อ๋อไม่ได้เป็นเจ้าวาด
ไม่ได้เป็น เพราะตาแก
อ๋อ ตาแกไม่ดีที่ตาแกไม่ดีแต่ให้หวยแม่นเนี่ยเขาว่าที่เขาให้หวยแม่นนะหลวงพ่อเขียนเนี่ยนะ
ไม่ดี นั่นแหละเพราะแกจะไม่ ได้เป็นเจ้าวาด
องค์นั้นคือหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อเขียนอยู่วัดบ่อเงินไม่ได้เป็นเจ้าวาด
ใช่ ไม่ได้เป็นเจ้าวาด
ที่ให้หวยแม่นครับตา
พอท่านจะบวชมาด้วยกัน3 องค์มีอาจารย์ละมูลอาจารย์ใบ
ครับ
อาจารย์เขียน
ครับ
พอเขาก็เลยเรียกกันเป็นอาจารย์เขียนไปด้วยเลย
อ๋อ ครับก็คืออยู่ใกล้ๆกันนะหลวงพ่อเขียนนะครับแต่ว่าหลวงพ่อเยื้อนเนี่ยตอนที่หลวงพ่ออยู่กับหลวงพ่อเนี่ยท่านได้บอกไหมว่าไปอยู่กับหลวงปู่เทียนได้อะไรมายังไงท่านได้บอกอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ใช่ ท่านก็จะไม่ได้บอกเพราะผมอยู่กับท่านได้ช่วงแค่พรรษาเดียว2 พรรษาประมาณปลายพรรษาที่2ท่านก็เสีย
อ๋อ
ก็จะไม่ได้คุยกันเรื่อง
เรื่องนั้นแต่ว่าหลวงพ่อนี่เรียนกับหลวงพ่อเยื้อนมาเลยเหรอครับเนี่ย
ก็ได้ศึกษากันมาบ้างนิดๆหน่อย
ผมว่าไม่นิดหน่อยนะหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อ พูดถึงหลวงพ่อเยื้อนนะครับมีรูปหล่อใช่ไหมข้างบน
ๆมีรูป
มีรูปหล่อเดี๋ยวเราค่อยไปเอารูปให้ดูนะครับเป็นหลวงพ่อเยื้อนเป็นอดีตเจ้าวาดที่ว่าจอมขมังเวทรูปหนึ่งแต่ว่า ปทุมธานีเนี่ยเขาจะเรียกว่าจะดังในพื้นที่
พื้นที่
จะอยู่ในพื้นที่นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักผมถึงต้องมานำเสนออย่างเงี้ยอย่างหลวงพ่อหอมวัดบางเตยกลาง
ใช่
นะครับหลวงพ่อ แดงวัดบางเตยในนะครับวัดสง่าวัดสแกนะครับอาจารย์ธรรมวัด อาจารย์หลวงพ่อโฉมตำหนักพวกเนี้ย เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าที่ย่านนี้ก็จะมีหลวงพ่อเสงบางนากับหลวงพ่อหล่ำวัดกลางที่ว่าโด่งดังคนรู้จักเยอะแต่จริงๆอ่ะมีจอมขมังเวทเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าคนไม่รู้จักมีอาจารย์ไทยอีกนะอีกองค์หนึ่ง
ที่โด่งดัง อาจารย์ไทยวัดไฟฟ้า
อาจารย์ไทยวัดไผ่ฟ้าเนี่ยเก่งกาจมากนะเป็นอาจารย์หลวงพ่อขวัญวัดบางคูวัดนอกนะครับอาจารย์ไทยเนี่ยเคยไปนั่งปลุกเสกกันหล่อพระด้วยกันหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับเดินมาหลวงลุงนิมนต์เล่าให้ฟังอันนี้ขอเล่าขั้นไว้หน่อยนะ นิมนต์มาปุ๊บหลวงพ่อเชิญตอนนั้นโด่งดังมากนะหลวงพ่อเชิญเนี่ยจะเอาย่ามจะมานั่งเป็นประธานคุมปก หลวงพ่อไทยเนี่ยรู้ครับหลวงพ่อไทยเอาย่ามวางเลยปึ้งแล้วชี้หน้าหลวงพ่อเชิญบอกว่าพรรษาเท่าไหร่พอบอกพรรษาหลวงพ่อเชิญยกมือไหว้อาจารย์ไทยเลยนะอาจารย์ไทยเก่งกาจนะครับแต่คนไม่ค่อยรู้จักท่านมากนะแต่คนในปทุมย่านทางนี้เท่านั้นนะที่จะรู้จัก
ใช่ ใช่
อาจารย์ไทย
มีอาจารย์ไทยวัดลาด อาจารย์ธรรมวัดไฟฟ้า
อาจารย์ไทยนะครับวัดลาดอะไรนั่นน่ะ
วัดลาดสัทธาธรรม
วัดลาดสถาธรรมนะครับนั่นแหละนั่นก็โด่งดัง อาจารย์ไทยเนี่ยเป็นอาจารย์หลวงพ่อขวัญวัดบางคูวัด
ใช่
นะเหมือนกันครับหลวงพ่อเยื้อเนี่ยก็เก่งกาจย่านนี้จนอิสลามยังให้ความเคารพนับถือนะครับให้ความเคารพนับถือนะครับแต่ซึ่งว่าบางครั้งอ่ะ ท่านมรณภาพไป20กว่าปีแล้วนะครับ20กว่าปีเนี่ยอิสลามยุคนั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่ามันก็ยังตกทอดตกผลึกมานะครับว่าปัจจุบันนะครับมุสลิมย่านนี้ก็ยังให้ความเคารพหลวงพ่อนะครับซึ่ง หลายๆท่านเนี่ยแม้แต่หลวงพ่อชำนาญนะครับวัดชินวรารามนี่เพิ่งปัจจุบันเนี่ย โด่งดังมากนะครับ ให้ความเคารพพระหลวงพ่อนะครับพระอาจารย์พรมากนะครับมีงานพุทธาภิเษกด้วยกันเนี่ยจะไปพุทธาภิเษกด้วยกันซึ่งหลวงพ่อกับหลวงพ่อชำนาญเรียนโรงเรียนนั้นมาด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ได้เรียน
ฮะ
เพราะชำนาญเขาเรียนโรงเรียนนั้นผมเรียนปทุมวิไล
เหรอครับ
ใช่
แต่พ่อพี่นูนกับว่ารู้จักหลวงพ่อมาตั้งแต่นั้นเลยไหม
ไอ้นูนนี่รู้จักกันมาตั้งแต่โรงเรียนประถม วัดสุวรรณจินดาราม
ก่อนนะครับอันนี้ขอพูดก่อนนะครับอันนี้ไม่เดี๋ยวจะหาว่าผมไปละลาบละล้วง ข่าวเนี่ยไม่น่าเชื่อนะปัจจุบันหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะตำบลเทียบเท่าเจ้าคณะอำเภอสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อไม่น่าจะมาบวชได้เลยนะครับเขาว่า
ก็มีนิดหน่อย
<laughs> ไม่นิดหน่อยเลยนะครับหลวงพ่อนี่เป็น ก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับ
ใช่
ซึ่ง คนหลวงพ่อชำนาญลูกศิษย์บอกว่าหลวงไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งหลวงพ่อถึงได้มาขนาดนี้เพราะพื้นเพหลวงพ่อจริงเป็นคนที่นี่หรือเปล่าครับ
ก็ คน คูขวางไทย
ก็คือเลยไป
ก็คนทำบุญที่นี่ที่วัดนี้
อ๋อเป็นคนที่ทำ
เหมือนกับคน
มีจิตใจ
ท้องที่
เป็นคนที่จิตใจมาทางนี้เลยป่ะหรือมีเหตุอะไรหลวงพ่อถึงบวชมาจนเป็นเจ้าคณะตำบลได้เนี่ย
มันโดยบังคับโดยปริยาย คือบวชอยู่ได้พรรษาแรก
ครับ
พอปลายปีพรรษาที่สองเนี่ย หลวงพ่อท่านมรณะ ก็มีแต่พระอาวุโส 7-8 รูปอยู่
ครับ
แต่ชาวบ้านเขาไม่เอาไงเพราะ
ไม่เอาพระอาวุโส
ใช่เพราะมันไม่ใช่พระท้องที่
อ๋อครับ
แต่นี้เราเป็นพระท้องที่เนี่ย แล้วอาจารย์ท่านก็บอกกับเจ้าคณะตำบลว่า ให้เอาผมเนี่ยเป็น รักษาการก่อน
โอ้โหหลวงพ่อนี่เหมือนหลวงพ่อชำนาญนะ เหมือนตรงไหนรู้ป่ะครับถ้าใคร ตอนนี้หลวงพ่อชำนาญกำลังโด่งดังจะเล่าให้ฟังหลวงพ่อชำนาญเนี่ยพอบวชเณรรู้สึกแกพรรษาแรกด้วย หลวงพ่อสุรินทร์เนี่ยอาจารย์หลวงพ่อชำนาญเนี่ยไปบอกเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเลยนะบอกว่าให้หลวงพ่อชำนาญรักษาการเพราะว่าจะเป็นเจ้าวาดได้ต้อง5 พรรษา
ใช่
ให้หลวงพ่อชำนาญรักษาการ จนเป็นครบ5 พรรษา ซึ่งขณะนั้นยังเป็นไปไม่ได้ รูปแบบเดียวกับหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อก็แน่วเดียวกันเลยนะครับพอพรรษา2
ใช
พรรษาอะไรเนี่ยก็รักษาการจนกว่าจะครบ5 พรรษาเพื่อจะได้เป็นเจ้าอาวาสนี่มาแบบเดียวกันเลยนะหลวงพ่อ
4 พรรษาผมรักษาการ4 พรรษา
เหมือนหลวงพ่อชำนาญวัดชินเลยนะครับว่า
ใช่
รักษาการยาวนานกันขนาดนี้
ใช่ ยังเด็กที่สุดอายุ22 23
นะครับ แล้วผมถามจริงว่าอันนี้ขอถามความรู้แล้วหลวงพ่อตอนนั้น ก็เลยว่าตกกระไดพลอยโจรไปเนี่ยแล้วเราไม่มีอะไรไปปกครองพระแก่ๆอย่างนั้นไม่มีปัญหานะหลวงพ่อ
ก็ไม่มีเรา เหมือนกับเรา เรียนรู้มาตอนเป็นเนน
อยู่กับหลวงพ่อ อ๋อบวชเณรด้วย
<coughs> เป็นเณรก่อน เป็นเณรได้ทัก2-3 ปี
อ๋อหลวงพ่อบวชเณรถึง3 ปีเลย
ใช่แล้วก็
นี่เหมือนหลวงพ่อชำนาญเหมือนกันนะเนี่ย
ไปอยู่ป่า ไปอยู่หลวงตามหาบัวไปอยู่หลวงพ่อแหวน
หลวงพ่อไป
ใช่บวชอยู่ธรรมยุทธ์
อ๋อไปบวชธรรมยุทธ์มา3 ปี
ใช่บวชอยู่วัดสุวรรณจินดาราม
อ๋อ
ไปอยู่เดิน ธุดงค์
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมแสดงผมนี่ข้ามไปแล้ว สมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อก่อนหลวงพ่อจะไปอยู่ธรรมยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเกเรมาก
ตอนนั้นยังไม่ถึงอายุยังไม่ถึงเพิ่งออกโรงเรียน
นั่นแหละครับซึ่งเขาบอกว่าตอนที่หลวงพ่อเรียนเนี่ยเกเรมากเลยนะครับ
ก็มีอยู่
แล้วอยู่ดีๆวัยทำไมหลวงพ่อถึงไปบวชธรรมยุทธ์
เพราะเป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดสุวรรณ
อยู่ดีๆจะพลัดจะผลูกลายไปหลวงพ่อไปบวชอยู่สายธรรมยุทธ์แล้วปฏิบัติเนี่ยเขาเรียกเป็นสายพระป่าเลยนะหลวงพ่อ
ใช่ไปอยู่วัดป่าไปธุดงค์ไป
เป็นเณรเลยนะครับพ่อ
ทางเหนือทางอะไรเป็นเณร
ตอนนั้นบวชเณรนี่คือศรัทธาขนาดนั้นเลยหลวงพ่อถึงไปอยู่สายวัดป่าเนี่ย
ใช่ใช่ไปกรรมฐานไป ตามหลวงปู่ที่วัดสุวรรณ
ใครครับหลวงปู่วัดสุวรรณนี่ชื่ออะไรครับ
หลวงปู่สุกี
หลวงปู่สุกี เป็นธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์
สายพระป่าเลยนะเพราะถ้าหากว่าสายธรรมยุทธ์ต้องพูดให้ฟังว่าธรรมยุทธ์แบ่งเป็น2กลุ่มก็คือในเมืองกับสายป่านะครับซึ่งสายนี้ต้องถ้าสายป่าเนี่ย
ใช่ ใช่ ลองปัด
จะได้เข้าป่าไปเนี่ยถ้าหากเราบอกเป็นลูกศิษย์ในสายเนี้ยในกลุ่มสายหลวงปู่มั่นน่ะเขาจะให้การยอมรับและสามารถจะเข้าสำนักเขาได้
ใช่ ใช่
ซึ่งหลวงปู่สุกีก็ต้องเป็นในสายตรงกับทางนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ พอหลวงปู่สุกีนี่ไปกับหลวงอยู่วัด ป่าบ้านตาด
อ๋ออยู่กับหลวงตามหาบัวเลย
หลวงตามหาบัวเลยเป็นลูกศิษย์
แสดงว่าหลวงพ่อก็ได้ไป ปรึกษากัน
ก็ไปอยู่ได้พักหนึ่ง
ไปอยู่กับหลวงตาบัวนะครับ
ใช่
แล้ววัดปฏิบัติกับหลวงตาบัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลวงพ่อ
โอ้โหมันปฏิบัติ มันผิดกับบ้านเราอะนะ
ยังไงบ้างครับบางทีคนไม่เคยได้ยินว่าที่นู่นเขาถืออะไรเขาถือฉันจังหันมื้อเดียวอะไร
ฉันมื้อเดียว
แล้วเราเป็นเณรนี่ต้องยังไงบ้างหลวงพ่อ
ก็เหมือนกันเป็นเณรก็ต้องทำปฏิบัติเหมือนกันกับพระ
และหลวงปู่หลวงตาบัวเนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยินส่วนมากผมไปก็จะเจอพวกพระเกจิคณาจารย์สายธรรมยุทธ์นะหลวงพ่อหลวงตาบัวสอนอะไรมั่งกรรมฐานที่หลวงพ่อพอจะจำได้เวลาการท่านจะมีการเทศน์การอบรมสั่งสอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พระแกนี่เป็นร้อยๆองค์นะ
ใช่
แกจะไปจำได้หมดเหรอหลวงพ่อหรือแกจะรู้เหรอ
พอท่านส่งจิตได้
กระแสจิตนะ
ตรวจพระได้
ก็พอหลังจากออกจากหลวงตาบัวหลวงพ่อไปอยู่กับหลวงปู่แหวนเนี่ยหลวงปู่แหวนมรณะปี27นะครับ
ใช่
หลวงพ่อก็ไปทันหลวงปู่
อยู่ทัน เพราะขาบาทของ พระกรรมฐานเนี่ยมันจะ หนักแน่น
ครับ
ก็คือถ้าฝนตกเนี่ย ก็ถือกฎอยู่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาขาบาทนั่นแล้วก็ขึ้นไปยืนอยู่บนขาบาทเนี่ย
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ